ใช้แล้วมันดีไหม
ดีดีมากเลยประหยัดแรงงาน
ดีมากนี่
ประหยัดเวลา เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะง่าย แค่ขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บ
อ๋อ ทำงานเลย
แสงแดดส่องก็ทำงานเลยครับ
ทำขนาดนี้เขาเรียกว่ามหาเศรษฐีแล้ว
<laughs> ครับผม <laughs>
เพียงแสงเป็นแหล่งทรัพย์ขอเชิญมารับไฟฟรีจากฟ้าโอ้โหฟ้านี่ไม่ธรรมดาแดดแรงมากเลยครับโอ้ยที่นี่ไล่ใครเนี่ยใช่พี่วิสุทธ์หรือเปล่าไม่รู้ต้องไปดูก่อน
ครับเจนนั่งครับสวัสดีครับผม
ไล่พี่เนี่ยกว้างมากผมเดินเข้ามานี่แบบร้อนก็ร้อน
ครับประมาณสามไร่กว่าๆเนี่ยครับ
วันนี้ที่มาที่นี่ไม่ใช่อะไรเลยเข้าเรื่องเลยแล้วกันพี่
โอเคครับ
พอดีว่าผมมาที่นี่ผมเห็นไร่ของพี่เนี่ยใหญ่มากครับแล้วก็มีต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆเยอะแยะเลย
ครับผม อ๋อ มันเกือบเกือบจะเป็นสวนผสมผสานนะครับ เกือบเกือบ
เกือบเกือบ
ทำสเปะสปะไปงั้นเหมือนกันแหละ
อืมไม่สเปะสปะมั้งทำขนาดนี้เขาเรียกว่ามหาเศรษฐีแล้ว
<laughs> ครับผม <laughs>
<laughs> ได้ยินชื่อเสียงมาว่าที่เนี่ยการใช้น้ำของพี่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยดิ
ครับผมคือมันเป็นเทคโนโลยีนำสมัยเราต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้ครับผม่
ก อนๆนี่ผมก็ใช้รถไถนาธรรมดานะหิ้วคุใส่นะกะเป็นต้นเป็นต้นน่ะนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว หิวคุหิวคุคืออะไรพี่
เนี่ยนะกระป๋องนะกระป๋องน้ำนั่นแหละ
<laughs> อ๋อถังน้ำ
ถังน้ำนะครับ
อ่าหิวคุคือถังน้ำครับ
ครับ
ยังไงต่อพี่
แต่ตอนหลังก็รถไถนามันปลดระวางมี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 แท็กเตอร์เข้ามาเนาะเขาก็เอารถไถนาเดินตามตัวนี้เนาะ
ไอ้แทรกเตอร์นี่เหมือนเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไหม
ไม่ใช่ถ้ารถแท็กเตอร์ที่มันทันสมัยกว่าหมุนพวงมาลัยเลย
ไอ้ไถนาอะไรอย่างงี้ อ๋ออ๋อครับผม
อืม เล่นในพวกเดินตามมันไม่ไหวแล้วก็เลยปลดระวางมามาทำเป็นเครื่องดูดน้ำ
ไอ้เครื่องดูดน้ำนี่มันใช้ไฟใช้อะไรไหมพี่
อืม เออ
ใช้น้ำมันอ๋อเมื่อก่อนใช้เป็นเครื่องที่มีน้ำมันเขาเรียกว่าคูต้าอะไรพวกนี้นะ
โซล่าโซล่า เออเมื่อก่อน อืม ครับ นั่นแหละ
อืมแล้วไอ้ที่พี่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือใช้ปั๊มน้ำ
ครับตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีของ พี เอส ไอ ของมานำเสนอนี่มันดีนะตัวเนี้ยมันแรงปั้มตัวเนี้ยครับ
ใช้ใช้ได้ทั้งหมดในไร่ป่ะครับ
ใช้ได้ทั้งหมดเลยง่าย แค่ขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บ
อ๋อ ทำงานเลย
แสงแดดส่องก็ทำงานเลยครับ
อ๋ออืม
สบายสบาย
แล้วแล้วผมถามนิดนึงใช้แล้วมันดีไหม
ดีดีมากเลยประหยัดแรงงานประหยัดเวลา
ดีมากนี่ อ๋อ
เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ
ประทับใจไหมครับกับไอ้โซลาร์เซลล์ที่เรามาติดตั้ง
รู้สึกว่าประทับใจนะครับ
มันสะดวกเราด้วย
ครับ มันสะดวกเรา
แล้วตอนนี้นะครับเก็บมะม่วงไปบ้างยังครับ
มะม่วงกำลังติดดอกออกผลเลยเนี่ยเขาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ที่เป็นดอกๆนี่คือ
นี่อันนี้นี่พอเราก็ช่อช่อเขาเรียกเรียกช่อมันช่อมัน
ที่จะมีลูกต่ออ๋อเลขช่อ อันนี้ถามอีกนิดนึงทำไมพี่ถึงเลือกใช้โซลาร์เซลล์ของ พี เอส ไอ ครับ
ดี ใช้ได้เลย
นี่ยกนิ้วไปเลย
แน่นอนเดี๋ยวไปดูไปมา
เราต้องไปดูหน้างานของจริงไป
อืม เนี่ย นี่เลยครับนี่เลยของจริง นี่คือตัวแผง
อ๋อ
นี่นี่นี่คือตัวปั๊ม
อันนี้ก็ คือตัวปั๊ม อันนี้คือสปริงเกอร์
ครับ นี่นี่สปริงเกอร์วิ่งเลยวิ่งเลย
พี่ พี่พี่ใช้เป็นแบบนี้ถูกไหมครับ
นะ ครับผม
อันนี้ทั้งหมดในไร่เนี่ยที่พี่ใช้นี่มีกี่หัวครับ
ก็ประมาณสามร้อยหัวครับ
โอ้โหสามร้อยหัวก็ปั๊มตัวเดียวนะ
ตัวเดียว
ไหวเหรอครับ
ก็ก็ถ้ามันแดดมันอ่อนนะเราแบ่งโซนหน่อย
อ๋อ
ได้สบาย
พอดูดมาปั๊บ
ครับ
มันก็จะสร้างแรงดันน้ำตรงนี้ไปนู่นไปเลี้ยงไอ้พวกนี้
ครับผม ตัวนี้ดี
ยังไงครับพี่มันดีไง
มันไม่ตุกติกนั่นแน่นอนไปเลย เออถ้าแดดดีนะ
อ๋อ
ประสิทธิภาพมันดี
อืม อุ้ยอุ้ยลื่นลื่น
น่าน่าจะน่าจะเกี่ยวกับแผงนะผมว่าแผงน่าจะสะอาดกว่ารุ่นเก่านะ
เราใช้กี่แผง หนึ่ง สอง สาม สามแผง
ครับ
อุ้ยสามแผงนี่ใช้ปั๊มตัวนี้ได้เลยเหรอ
ครับผม นี่ติดใจเลยนะเนี่ย ถ้ามีอีกสวนก็จะเอาไปลงอีก
ถ้ามีสวนอีกพี่ก็อยากจะซื้อไปติดตั้งอีกอะไรอย่างนี้
ครับผม แต่มันขึ้นก็ขึ้นอยู่ที่สตางค์ด้วยนะกระเป๋าเราเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืมไหม
ต้องต้องขายขายผลผลิตก่อน
เดี๋ยวให้ยืม เดี๋ยวให้ยืม <laughs> ครับผม
ขายผลผลิตก่อน <laughs> อ่าขออนุญาตใส่แว่นนะ แดดมันแยงตาครับผม
เนี่ยพี่เขาจะหลอกเกินหน้าเกินตาผมไง อยากจะแบบเขาอยากจะดังกว่าผมแล้ว
อืม อืม แดดแรงมันนี่แดดดี
แล้วแล้วเอางี้ดีกว่า ถ้ามีชาวบ้านสนใจเนี่ย อยากจะเข้ามาศึกษามาถามพี่ หรือว่าถามเอ่อพ่อผู้ใหญ่ที่มาติดตั้งให้พี่เนี่ย
ครับ อืม
พี่จะให้คำแนะนำเขาได้ไหม
ดูมันดูได้ มันดูของจริงเลย
เราเพราะเราใช้จริงอ่ะ
ใช่จริง
แล้วแล้วไม่ใช่น้อยๆนะพื้นที่พี่นี่
ครับ ไม่น้อย นี่
กับปั๊มตัวแค่นี้สามร้อยหัว
ปั๊มตัวนี้ครับผม
เนี่ยอันนี้คือฝั่งแผงเนาะ
อืม ครับผม
อันนี้แผงแล้วก็ติดตั้งกันอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือโครงนี่เขาทำมาให้เราหรือยังไงพี่
อืม ของเขาสำเร็จรูปมาเลยไม่ยาก
ตอนนี้ถามจริงเลยระหว่างแผงกับเมียพี่เลือกอะไร
อืม เอาทั้งสองอย่างดีกว่าเนาะ
<laughs> ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น
<laughs>
ชุดปั๊มน้ำ พี เอส ไอ ซี เจ็ด พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ สาม แผง ใช้กับระบบหัวสปริงเกอร์ประมาณ สามร้อย หัวได้สบายๆมากครับ ท่านใดสนใจติดต่อ พี เอส ไอ ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทร หนึ่งสองสี่เจ็ด ครับ